วิธีการทำฟิตติ้งของผมนะครับ ก็คือว่า ผมก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่นะครับ search คำว่า Bike Fitting Calculator นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับ ไอเว็บแรกนี่เลยครับ competitivecyclist.com นะครับ Fit Calculator Bike นะครับ คลิกขึ้นมาเลยครับปุ๊บนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ ในการทำฟิตติ้งของเรานะครับ เราก็เลือกก่อนนะครับ เราผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ เราขี่รถ road นะครับ คือจักรยานถนน หรือเสือภูเขานะครับ หรือจักรยานไอ้พวก time trial ที่ไปขี่พวกไตรกีฬานะครับ ขั้นแรกเราเลือกตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บแล้วคราวนี้เราก็เลือกหน่วยในการวัดของเรานะครับ เราเนี่ยก็คือบ้านเราใช้หน่วยเป็นเซนนะครับ เราก็เลือกเป็นเซนนะครับผมปุ๊บนะครับอ้าวผู้ชายจักรยานถนนนะครับ ใครขี่เสือภูเขาก็เลือก mountain นะครับใครเล่นไตรกีฬาก็เลือก triathlon นะครับผมแล้วก็หน่วยบ้านเราก็คือเป็นเซนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเซนเราไม่ใช้หน่วยนิ้วนะครับโอเค แล้วก็กด next นะครับ คราวนี้เนี่ยคือเจ้าเว็บไซต์เว็บเนี้ยครับเขาดีมากเลย เขาจะมีวิธีมีวิดีโอที่สอนว่าไอการวัดเนี่ยมันวัดยังไงนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยวัดให้มันถูกชัวร์ๆนะครับ ไอสิ่งที่เราจะต้องมีอันหนึ่งก็คือตัวระดับน้ำเนี่ยครับ ตัวระดับน้ำไปซื้อได้ครับตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะครับ ถามว่าเราใช้ครั้งเดียวหรือเปล่า ไม่ใช้ครั้งเดียวครับ บางทีเนี่ยเราวัดแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดใหม่ เพราะนั้นเนี่ยลงทุนครับราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เจ้าตัวระดับน้ำเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทเราสามารถเอามาใช้ได้ในการทำฟิตติ้งของเรานะครับ ใช้ได้ตลอดไปช่วยเพื่อนทำอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยครับเขาก็ขั้นที่1นะครับ วัด inseam นะครับ วัด inseam เขาบอกว่าให้ใส่กางเกงจักรยานนะครับ แล้วก็วัดนะครับที่ยังไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ ก็คือเห็นไหมครับเขามีแต่ถุงเท้าอย่างเดียว แต่ใส่กางเกงจักรยานนะครับเนี่ยลองดูวิดีโอของเขานะครับ เขาก็จะสอนนะครับว่าวัดยังไงนะครับปึ๊บนะครับเขาก็เอาระดับน้ำเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาหนีบระดับน้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็เล็งให้ระดับน้ำเนี่ยมันได้ระนาบนะครับ ได้ระนาบ แต่อันนี้เนี่ยพอดีว่าเขาไม่ได้มีเสียงบอก แต่ว่าผมบอกให้นิดหนึ่งนะครับว่า เราก็ ดันไอ้ตัว ระดับน้ำเนี่ยขึ้นมาประหนึ่งว่าเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนอานจักรยานนะครับก็คือดันขึ้นมานะครับให้มันแบบฟิตๆหน่อยนะครับคือไม่ใช่แบบว่าแค่พอแตะเป้าของเราอะไรอย่างนี้ก็คือให้มันฟิตๆหน่อยนะครับแล้วก็ เราจะวัดเองหรือให้เพื่อนช่วยวัดก็ได้นะครับแต่สำคัญว่าเราต้องเลี้ยงไอ้ฟองน้ำของระดับน้ำเนี่ยให้มันได้ระนาบนะครับคราวนี้เราก็จะวัดได้ครับอันนี้เขาเรียกระยะอินซีมก็คือระยะจากพื้นนะครับที่เรายืนเนี่ย ถึง เป้าของเรานะครับถึงเป้าของเราไอ้ตรงที่ เรานั่งอยู่บน อานนี่แหละครับโอเคของผมเนี่ยผมจำได้ ผมเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยผมวัดได้73เซนนะครับ ผมก็ใส่พอเราวัดได้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปนะครับระยะได้เท่าไหร่โอเคคราวนี้เราก็มา กดที่ trunk นะครับ trunk เนี่ยก็คือ ระยะนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีรูปบอกนะครับ ระยะเวลาที่เรานั่งนะครับเวลาที่เรานั่งถึง ไอ้ตรงหัวไหล่เราเนี่ยมันจะมีไอ้กระดูกข้อต่อครับ ข้อต่อระหว่างไอ้ตัวแขนของเรากับตัวหัวไหล่ครับตรงเนี้ยครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าพวกเนี้ยถ้าใช้ ระดับน้ำจับเนี่ยให้เพื่อนช่วยวัดจะดีที่สุดนะครับเราก็คือนั่งนะครับนั่งตัวตรงนะครับตามของเขาเนี่ยครับ ให้ดูนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับหาตรงกระดูกเนี่ยหาตรงกระดูกตรงข้อต่อของเรานะครับแล้วก็ เนี่ยให้เพื่อนเอาระดับน้ำจับนะครับวัดนะครับอันนี้ผมจะบอกคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราจะมาทำเนี่ยเราดูอีกทีก็จะเข้าใจนะครับก็คือว่าถ้าให้ง่ายๆครับก็คือให้เพื่อนนะครับช่วยวัดนะครับให้เพื่อนช่วยวัดมันเขาก็จะแบบจับระดับน้ำได้ตอนผมทำเนี่ยผมจำได้ผมก็ให้แฟนผมช่วยวัดช่วยจับระดับน้ำอะไรพวกนี้ครับ มันก็อาจจะทำให้เราสามารถวัดไอ้ค่าตรงนี้ได้ง่ายเพราะคนเดียวเนี่ยมันโอ้โหเรียกว่าลำบากมากนะครับเล็งก็ไม่ได้แล้วครับฟองน้ำนะครับเพราะนั้นต้องมีคนช่วย โอเคของผมตอนนั้นทำได้วัดได้59เซน โอเคคราวนี้เราก็คลิกที่ช่องต่อมานะครับก็คือคราวนี้เนี่ย ก็จะเป็นระยะของ ข้อศอกเราเขาบอกเขาให้เราเนี่ยหาอะไรมากำไว้ในมือนะครับเป็นแท่งๆเนี่ยอย่างเช่นพวกสเต็มพวกอะไรเนี่ยกำไว้นะครับประหนึ่งว่าเราเนี่ยกำลังกำไอ้รถจักรยานไอ้แฮนด์จักรยานของเราอะครับ เนี่ยเขาก็จะมีวิธีบอกนะครับใครวัดไม่ถูกนะครับก็คือเนี่ยครับมันจะมีไอ้ตรง ข้อศอกครับมันก็จะมีข้อต่อใช่ไหมครับก็วัดจากข้อต่อนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาวัดจากไหนถึงไหนนะครับ เนี่ยครับหาอะไรมากำไว้นะครับแล้วก็ วัดนะครับจาก เขาก็จะพูดนะครับมันต้องหาคำหาไอ้ตัวข้อต่อนะครับแล้วก็วัดนะครับ วัดไปถึงกลางไอ้ข้อมือของเราไอ้ตรงไอ้ที่เรากำไอ้แท่งกลมๆเนี่ยไว้ครับว่าระยะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะ forearm forearm ก็คือ เรียกว่าระยะของแขนของเราเนี่ยครับ ของผมวัดแล้วตอนนั้นได้ 32ปึ๊บนะครับเราก็คลิกชั่วต่อมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คืออันนี้ก็เป็นระยะของ อ๋อไอ้ตะกี้ forearm ผมเรียกภาษาไทยไม่ถูกนะครับเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ระยะข้อศอกอันนี้คือระยะ arm คือแขนทั้งหมดนะครับเขาก็จะสอนนะครับ วัดคล้ายๆกับไอตัวตะกี้นะครับตะกี้วัดแค่ข้อศอกถึงกึ่งกลางมือใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยเราก็วัดจากตรงหัวไหล่นะครับถึงไอ้กึ่งกลางของมือเรากำเหมือนเดิมนะครับใครไม่เข้าใจลองดูวิดีโอของเขาได้นะครับเขาก็จะบอกนะครับผม โอเคของผมวัดแขนได้ตอนนั้น59โอเค โอเคต่อมานะครับ วัด ไซส์นะครับไซส์นี่คือ เขาเรียกอะไรครับ ต้นขาใช่ไหมครับภาษาไทย น่าจะเรียกว่าต้นขานะครับก็คือกึ่งกลางของ หัวเข่านะครับเอาระดับน้ำจับไว้นะครับ ตรงกึ่งกลางหัวเข่า นั่งเราก็นั่งให้นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับให้มันเป็นระนาบอ๋อเขาวัดว่าไอตัวต้นขาของเราเนี่ย จนถึงกึ่งกลางของ หน้าหัวเข่าของเราเนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับระยะเท่าไหร่ สังเกตจากรูปนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ วัดถึงตรงนี้ครับ ก็คือจากหัวเข่าก็คือต้องจับกระดูกนะครับพวกนี้คือต้องจับข้อกระดูกทั้งหมดนะครับว่าอยู่ตรงไหนเราคลำดูเราก็เจอนะครับแล้วก็วัดว่าจนถึงตัว หัวเข่าเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ของผมวัดได้52โอเค ต่อไปนะครับ lower leg นะครับ lower leg อันนี้น่าจะแปลว่าถ้าภาษาไทยก็คือ ขาล่างหรือว่าเรียกว่าน่องดีกว่านะระยะตั้งแต่ ด้านบนของหัวเข่านะครับถึง เห็นไหมครับด้านบนตรงนี้นะครับวางระดับน้ำนะครับจับระดับเอาไว้ดูวิดีโอดีกว่าก็คือนั่งนะครับเรานั่งบนที่ที่ ระนาบนะครับเป็นขาเราตั้งฉากกับพื้นนะครับแล้วก็ จับระดับน้ำให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จากด้านบนของขาเนี่ยครับบนเข่าเนี่ยลงมาถึงพื้นเท่าไหร่นะครับ ของผมตอนนั้นได้ 46 นะครับ อันนี้ sternal notch นะครับ มันคือตรงเนี้ยครับ ผมเรียกภาษาไทยไม่ถูกว่ามันคืออะไร แต่ว่าทุกคนผมเชื่อว่าน่าจะคำเจอครับ มันอยู่ตรงใต้ลูกกระเดือกเนี่ยครับ นะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นขึ้นมาถึงแถวเนี้ยครับ เนี่ยครับ เราไอ้ที่บุ๋มๆของคอเราเนี่ยครับ เรากดเราก็เจอครับ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ก่อนถึงลูกกระเดือกเนี่ยครับ เราก็วัดอันนี้มานะครับ ของผมได้ พอดีผมเป็นคนตัวเตี้ยนะครับ เพราะนั้นระยะผมจะสั้นหน่อยนะครับผม โอเค ความสูงนะครับ ความสูงของตัวเรานะครับ ว่าเราเนี่ยสูงเท่าไหร่ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับ ก็คือของผม 160 นะครับ กด continue ปึ๊บ คราวนี้ก็จะมีนะครับ เขาก็จะมีระยะฟิตมาให้เรารู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไง ก็คือดูจากรูปได้เลยครับ เขาค่อนข้างจะบอกชัดเจนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็มีหลายสูตรนะครับ สูตร ฟิตติ้ง อะครับ มีหลายสูตรนะครับ อันนี้เนี่ย fit style ตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าเป็น The Eddie Fit นะครับ Eddie Fit คือ Eddie เนี่ย คือ Eddie Merckx นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Eddie Merckx นะครับฉายาเขาคือเป็นมนุษย์กินคนนะครับ <laughs> มนุษย์กินคน ก็คือเขามีจักรยานนะครับ จักรยานที่ยี่ห้อ Merckx นะครับ นั่นก็คือของเขานะครับ ผมเล่าให้ฟังพอขำๆนะครับ Eddie Merckx เนี่ย ฉายาคือมนุษย์กินคน เขาเป็นคนนักปั่นที่ปั่นเก่งมากนะครับ เป็นแชมป์ตูเดอฟรองซ์หลายสมัยนะครับ แล้วก็เวลาในการแข่งขันของเขาเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ คือมีนักปั่นแล้วเขามีลูกสาวเขามาดูด้วยนะครับ ลูกสาวเขามาดูด้วย แล้วคราวนี้เนี่ย พอพ่อเขาแพ้เอ็ดดี้เมิร์สเนี่ยครับ ลูกสาวก็เลยบอกว่า โอ้โห เอ็ดดี้นี่เหมือนมนุษย์กินคนเลยนะครับ คุณช่างป่าเถื่อนเหลือเกิน <laughs> เขาก็เลยได้ฉายานะครับ ว่าเป็นมนุษย์กินคน The Cannibal นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังขำๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เอ็ดดี้เมิร์สมีจักรยานเมิร์สนะครับ แล้วก็เขาก็ได้รับการเชื่อถือนะครับ ได้รับการเชื่อถือในวงการจักรยานนะครับ มีคนถามเอ็ดดี้เมิร์สว่าปั่นยังไงให้เก่งนะครับ ปั่นยังไงให้เก่ง เอ็ดดี้ตอบมาว่าปั่นให้เยอะๆ <laughs> ปั่นให้เยอะๆ เอ็ดดี้นี่ซ้อมทีหนึ่ง200 กิโลนะครับ 200 กิโล เพราะนั้นเนี่ย เอ็ดดี้เขาตอบอย่างเดียว คุณก็ปั่นให้เยอะๆนะครับ แล้วคุณก็จะเก่งเองนะครับ โอเค อันนี้เล่าให้ฟังกันขำๆนะครับ โอเค คราวนี้อันนี้เป็นสูตรของ เอ็ดดี้เมิร์ส นะครับ แล้วแต่ใครว่าจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะ คราวนี้ก็จะมีสูตร competitive นะครับ คือสูตรจักรยานแข่งนะครับ ถ้าเราอยากจะแบบว่า แข่งขัน แบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ลองพยายามเห็นไหมครับเขาจะมีระยะนะครับ Top Tube Length อะไรพวกนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องปริ้นออกมาแล้วก็ลองมาดูนะครับเขาก็จะมีเป็นช่วงให้นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆที่ผมเคยบอกครับ เหมาะกับการที่ว่า เราควรจะวัดไอ้ระยะพวกนี้ก่อนที่เราจะไปซื้อจักรยานนะครับแต่ตอนนี้เรามีจักรยานแล้วนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนจักรยานคันต่อไปเรามาวัดไอ้พวกนี้ก่อนนะครับแล้วคราวนี้เราก็ไปเปิดสเปค ที่ร้านเลยไปถามเขาเลยเพราะจักรยานส่วนใหญ่พวกมียี่ห้อดีๆครับเขาจะมีสเปคพวกนี้อยู่แล้วครับว่า ท่อบนเท่าไหร่ท่อนั่งท่อนอนโน่นนี่นั่นเท่าไหร่จริงๆมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยไอระยะพวกนี้ครับก็จะบอกเราแหละเราก็จะรู้นะครับอย่างของผมเนี่ย seat post type นะครับก็เขียนว่า not set back นะครับ ตอนนั้นเนี่ย คือจากไอ หลักอานนะครับพูดหลักอานมันจะมีเยื้องหลังกับแบบหลักอานตรงนะครับ จากไอหลักอานที่แถมมากับตัวเฟรมที่ผมขี่ปัจจุบันเนี้ยตอนแรกเป็นหลักอานเยื้องหลังนะครับแล้วคราวนี้ผมก็เอามาขี่ ผมก็ว่าทำไมผมมาขี่ไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่า ระยะอื่นมันก็โอเคแต่ว่าหลักอานเนี่ยมันเยื้องหลังอยู่แล้วผมปรับอานเนี่ยให้มัน ดันไปข้างหน้าสุดแล้วมันก็ยังไม่พอนะครับสุดท้ายเนี่ยผมต้องไปซื้อหลักอานตรงมานะครับแก้ปัญหาสรุปจบนะครับผมก็ขี่เฟรมนั้นมา 7-8 ปีแล้ว <laughs> เอ๊ะไม่ถึงก็น่าจะประมาณ7ปีนะครับประมาณนั้นก็คือว่าจบนะครับแก้ปัญหาก็คือเราเช็คระยะแล้วเช็คระยะแล้วอ๋อมันได้ตามนี้นะครับ โอเคคราวนี้มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ The French Fit นะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับว่าใครจะเอาสูตรไหนนะครับแต่ที่ผมใช้นะครับคือผมใช้สูตร The Competitive Fit นะครับคือ ผมปั่นเพื่อแข่งขันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้สูตรการแข่งขันนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับเดี๋ยวดู SD ก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันส่วนใหญ่ก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับ โอเคคราวนี้ พอเราได้พวกนี้มาแล้วครับ ก็คือ เนี่ยครับเขามีให้ save ได้นะครับ save ได้เราก็ save เอาไว้นะครับหรือใช้แบบผมครับคือพอผมทำได้ปุ๊บเนี่ยผมก็ปริ้นออกมานะครับปริ้นออกมาเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเก็บมาตั้ง เนี่ยทำไปเมื่อปี17นะครับล่าสุดนะครับ17อันนี้ปี19นะครับก็2ปีแล้วนะผมก็ปริ้นเก็บไว้นะครับแล้วก็ยับเยินนิดหน่อยเก็บไว้ในไอ้กล่องจักรยานเลยครับไอ้กล่องเครื่องมือเลยครับเพราะว่าพอมีอะไรเนี่ยจะได้แบบเอาขึ้นมาดูเพราะว่าร่างกายผู้ใหญ่มันไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว <laughs> ยังไงมันสูงแค่ไหนก็แค่นั้นครับแขนขายาวแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยจะเป็น วิธีที่เราทำ ฟิตติ้ง นะครับด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆนะครับผม ก็คาดว่าทุกคนน่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ พอสมควรนะครับ ลิงก์นะครับลิงก์ก็คือ competitivecyclist.com แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกครับก็คือ search ใน Google คำว่า bike fitting calculator นะครับก็คือเครื่องคิดเลขสำหรับ bike ทำ fitting นะครับ เขาก็มีสอนแล้วนะครับวัดยังไงวัดยังไงนะครับโอเคถ้าใครไม่เข้าใจมาถามหลังไมค์เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ อีกครั้งนะครับ